ทำกิจกรรมที่ได้รับการตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็เพิ่มทิลาวะตุลกุรอาน เนี่ย ทิลาวะตุลกุรอาน ayat suci Al-Quranul Karim. ทวีฟองyang mana sudi Al-Quran daripada
ในนามชาวจังหวัดนราธิวาสโดยเฉพาะผู้นำทางศาสนาขอขอบคุณท่านเลขาเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านให้เกียรติ ที่ท่านสละเวลาให้เกียรติกับพวกเรา ที่ท่านได้มาพบปะพูดคุยกับพวกเราในวันนี้นะครับ
ได้มาพบท่านโต๊ะอิหม่ามนี่ก็ถือว่า ได้มาพบบุคคลที่มีความสำคัญที่สุดคือเป็นบุคคลที่ประชาชนเชื่อ แต่ บนความเชื่อของประชาชนเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านโต๊ะอิหม่ามกับผมกับเพื่อนข้าราชการหลายคนเนี่ย จะต้องแบกภาระที่ยิ่งใหญ่ ภาระที่ยิ่งใหญ่คือ วันนี้ เราจะต้องเอาความเชื่อของประชาชน เราจะต้องมาสร้างความสุขให้ประชาชน สิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่ ผมถือว่าเป็น ความท้าทาย และถือว่าเป็นโอกาสมาก ก็คือเรา จะทำยังไงจะสร้างเด็กเยาวชน ให้ เป็นคนที่ เป็นคนดีมีความรู้ แล้วก็เป็นคนที่จะสร้างความเจริญก้าวหน้า เพื่อจะมาพัฒนาพื้นที่ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ สิ่งที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนฝากความหวังที่สุดเนี่ยก็คือ ทำยังไงจะไม่ให้ลูกของตัวเองติดยาเสพติด ทำยังไงจะให้ลูกของตัวเองเป็นคนดีก็เหมือนฝากความหวังให้กับศาสนา พอตัวแทนของศาสนาก็คือท่านโต๊ะอิหม่าม ดังนั้นท่านจึงเป็นความหวังของทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าข้าราชการเนี่ย เรามีทัศนคติที่เหมือนกันเราต้องการความสงบสุขและสันติภาพเราไม่ได้มองเรื่องการแพ้ชนะ เราไม่ได้มองเป็นเรื่องความมั่นคงแต่เรามองเรื่องการอยู่ร่วมกันนะฮะ ฝากท่านผู้นำนะครับ แนวคิดของผมอาจจะ ชื่ออาจจะต่างกันนะ วันนี้ผมเชื่อว่า ปัญหาของคนจังหวัดชายแดนภาคใต้ จะต้องให้คนจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แก้ปัญหา โดยผมมีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุน ต้องให้เป็นการปกครองของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชน ก็คือส่งเสริมให้ประชาธิปไตยอยู่ในหมู่บ้าน คนในหมู่บ้านเขาจะสรรสร้างความสุขของหมู่บ้านเองเป็นเนื่องในวัน ฮารีรายอ อีดินอัชชาที่จะมาถึงนะครับ ประทานพรจากองค์เอกอัลเลาะห์ช่วยประทานพรให้ ท่านโตอิหม่ามพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ พี่น้องประชาชนในประเทศของเรานะฮะ จงประสบแต่ความสุข แล้วก็ มีสุขภาพร่างกาย มีจิตใจที่เข้มแข็ง และที่สำคัญอย่างยิ่งเรายังมีภารกิจที่จะร่วมกันสร้าง ความเจริญให้กับพื้นที่ จึงขอ ให้ทุกท่าน จง มีแต่ความสันติสุขนะครับก็ขอขอบคุณมากครับ